สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามนาดาค่ะ วันนี้นาดาก็อยู่ที่อำเภออรัญญประเทศนะคะ วันนี้ฝนตกค่ะ อากาศเย็นแล้วก็หนาวมากค่ะ ที่อรัญญประเทศนะคะ อากาศเย็นมากเลยค่ะ วันนี้ค่ะ วันนี้นาดาก็จะมาพูดเรื่อง คนที่อยากไปทำงานที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ หรือว่ายุโรปนะคะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์โดยเฉพาะประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ที่นาดารู้มาค่ะ ไม่มีวีซ่าทำงานนวดนะคะ ไม่มีนะคะ เพราะว่านาดากลับบ้านมาก็มีคนมาถามว่าอยากไปทำงานต่างประเทศอะไรแบบเนี้ย อย่างพี่อยู่ตรงไหนมีงานให้ทำบ้างไหมที่ประเทศเนเธอร์แลนด์อะไรแบบนี้นะคะ นาดาก็จะมาทำคลิปบอกพี่น้องนะคะว่าประเทศเนเธอร์แลนด์ไม่มีวีซ่านวดค่ะ และไม่มีวีซ่าทำงานค่ะ เว้นแต่เรามีแฟนเป็นฝรั่งนะคะ วีซ่าเยี่ยมเยียนทำงานไม่ได้นะคะ ผิดกฎหมายค่ะ ถ้าโดนจับนี้ก็เขาจะปรับแล้วก็คล้ายๆส่งตัวเรากลับมาประเทศเราหรือว่าเราอาจจะติดคุกอะไรแบบนี้ค่ะ มีโทษปรับสูงสุดเลยนะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ ที่นาดารู้มานะคะ เพราะว่าแฟนนาดาเป็นคนประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ ถ้าจะไปทำงานประเทศเนเธอร์แลนด์เราต้องมีแฟนเป็นฝรั่งนะคะ แล้วก็ต้องทำวีซ่า เอ็ม บี วี ค่ะ เราถึงจะทำงานได้นะคะ เราทำวีซ่า เอ็ม บี วี เราก็ต้องไปเรียนอยู่ที่ตอนแรกอะ่ะ ถ้าเราจะสอบวีซ่า เอ็ม บี วี นะคะ เราต้องไปเรียนที่กรุงเทพ หรือว่าเราไปสอบที่กรุงเทพ ถ้าเราถ้าเราพูดภาษาดัตช์ได้อะไรได้เนี่ยค่ะ เราต้องไปสอบที่กรุงเทพค่ะ พอสอบกรุงเทพผ่านแล้วเราก็ยื่นขอวีซ่า เอ็ม บี วี ค่ะ ถ้าเราไปถึงประเทศเนเธอร์แลนด์แล้วก็ต้องไปเรียนต่อค่ะ ก็เรียนจนรู้เรื่องจนจบไปนู่นนะคะ สี่ปีสามปีสี่ปีห้าปีอะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราไปวีซ่า เอ็ม บี วี แล้วเราไม่เข้าโรงเรียนหรือว่าเราไม่ไปเรียนเขาก็พอถึงเวลาเราก็ให้เราสอบเราสอบไม่ผ่านแล้วก็เขาส่งตัวเรากลับมาก็เหมือนเดิมอีกนะคะ ไปทำงานนวดไม่มีนะคะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ เนี่ยค่ะก็อยากจะมาบอก พี่น้อง เอฟ ซี หรือว่าใครๆอยากที่อยากไปทำงานนะคะ เพราะวันนี้นาดามาอยู่ที่อรัญญประเทศก็มี ญาติพี่น้องอะไรมาถามเนี่ยค่ะว่าอยากไปจะไปทำงานต่างประเทศอะไรแบบนี้นะคะนาดาก็บอกเข้าไปว่า อ๋อประเทศเนเธอร์แลนด์ไม่มีวีซ่า ไม่มีวีซ่าเออทำงานนวดไม่มีค่ะ เว้นแต่ว่าเรามีสามีฝรั่งค่ะถึงเราจะไปทำงานได้ค่ะต้องมีวีซ่า เอ็ม บี วี เท่านั้นนะคะ ก็อยากจะมาพูดให้พี่น้องฟังนะค่ะบางคนก็ยังไม่เข้าใจนะคะว่า คิดว่าไปถึงยุโรปแล้วเราจะทำงานได้อะไรได้แบบนี้นะคะ วีซ่าเยี่ยมเยียนไม่ได้เลยค่ะอย่างนาดาเองนาดาไปวีซ่าเยี่ยมเยียนสามเดือนนะคะ ถ้าอยู่เกินก็ไม่ได้ค่ะถ้าเก้าสิบวัน เก้าสิบวันนี้เราต้องบินออกมาจากประเทศเขาแล้วนะคะ ส่วนมากนาดาไปนาดาจะไปแค่แปดสิบเจ็ดวัน หรือว่าแปดสิบหกวันแปดสิบเจ็ดวันอะไรแบบนี้นะคะจะเจือเวลาไว้ค่ะ คือว่าจะไม่ไปเก้าสิบวันเต็มเลยค่ะเผื่อมันฉุกเฉินอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเราอยู่เกินวีซ่าเก้าสิบวันแล้วก็ ต่อไปเราขอวีซ่าอีกมันก็จะยากขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ เราต้องเจือเวลาไว้นะคะเพราะว่าเราจะไปเก้าสิบวันเต็มๆเลยอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ เผื่อ กรณี ฉุกเฉินอะไรแบบนี้ค่ะมันจะลำบาก กับเราในคราวต่อไปที่เราจะไปเมืองเขาอีกนะคะประเทศเขาอีกนะคะ ไม่เหมือนเข้ามาประเทศไทยประเทศไทยเรานี่เข้ายังไงก็ได้แต่ว่าเราไปประเทศเขาอ่ะจะยากค่ะ ไม่มีวีซ่านวดไม่มีวีซ่าทำงานอะไรทั้งนั้นนะคะถ้าใครถ้าใครบอกว่าเออเนี่ยมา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 จะพาไปทำงานนวดอะไรแบบนี้อย่าอย่าเชื่อเขานะคะเพราะว่าประเทศเนเธอร์แลนด์ไม่มีวีซ่านวดค่ะ ผู้หญิงไทยที่ไปอยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์เขาก็มีแฟนเป็นฝรั่งค่ะแล้วก็มี พาสปอร์ตเป็นคนเป็นคนประเทศของเขาอะไรแบบนี้นะคะหรือไปด้วยวีซ่า เอ็ม บี บี ถ้าเราไปวีซ่า เอ็ม บี บี เราจะสามารถทำงานได้เลยนะคะเราเรียนไปด้วยเราทำงานไปด้วยอะไรแบบนี้ก็จะมีรายได้นะคะ ก็เลยอยากจะมาพูดให้พี่น้อง เอฟ ซี ฟังนะคะว่าคนไหนอยากจะเดินสายฝออะไรแบบนี้นะคะอยากจะไปทำงานต่างประเทศนะคะ ทำงานต่างประเทศเงินมันก็ดีค่ะเพราะว่าเขาคิดให้เราเป็นชั่วโมง แต่ก็ต้องจ่ายภาษีเขาเยอะเหมือนกันค่ะ ต้องทนกับอากาศหนาวเย็นนะคะ ถ้าเราอยู่ประเทศไทยหากินได้สบายๆอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปหรอกค่ะ ประเทศไทยเรานี่สุขสบายที่สุดแล้วค่ะ ประเทศนอกถ้าว่าช่วงหน้าหนาวนี้หนาวจริงๆค่ะ ฝนตกหิมะลงเราก็ต้องไปทำงานนะคะ หลายคนเลยนะคะที่อยากไปทำงานประเทศ เนเธอร์แลนด์ค่ะ อยากจะไปทำหมอนวดทำอะไรแบบนี้นะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์ไม่มีวีซ่า ไม่มีวีซ่าทำงานนะคะ ไม่มีเลยค่ะ เพราะนาดาไปมาสิบสองปีแล้วค่ะ นาดารู้ค่ะว่า ประเทศเนเธอร์แลนด์ไม่มีวีซ่านวดค่ะ ถ้าเราไปแบบเยี่ยมเยียนแล้วเราไปแอบทำงานอะไรแบบเนี้ย ถ้าเขาจับได้คนการันตีก็จะโดนด้วยค่ะ โดนโดนข้อหาด้วยค่ะ แล้วก็ คนไปทำงานผิดกฎหมายแล้วก็โดนค่ะ ประเทศเนเธอร์แลนด์เขาเข้มงวดมากค่ะ เรื่องแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็อยากจะมาบอกพี่น้อง เอฟ ซี ให้เข้าใจนะคะ ทางยุโรปนี่น่าจะทุกประเทศนะคะ ที่ว่าเขาเข้มงวดเรื่อง เอ่อทำงานลักลอบทำงานผิดกฎหมายอะไรแบบนี้นะคะ คล้ายๆว่าทำงานดำเขาเรียกทำงานดำอะไรแบบนี้นะคะ แต่นาดาไปนาดาไม่กล้าทำหรอกค่ะ เพราะว่ากลัวค่ะ นาดาไปอยู่สามเดือนนาดาก็ไปเที่ยวนู้นไปเที่ยวอย่างเดียวค่ะ ไม่ไม่ไม่กล้าไปทำงานทำอะไรค่ะ ก็ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ อยากจะมาบอก เอฟ ซี ค่ะ เพราะว่านาดาเขาถามนาดาหลายคนแล้วว่า อยากจะไปทำงานช่วยเขาหน่อยได้ไหมอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าช่วยได้ก็อยากจะช่วยนะคะ แต่ว่าถ้าไปยุโรปนี้มันช่วยไม่ได้จริงๆค่ะ เพราะว่ามันไม่มีวีซ่าเอ่อทำงานนะคะ เว้นแต่เราได้แฟนเป็นฝรั่งค่ะ เราถึงจะไปได้ค่ะ ต้องสอบ เอ็ม วี วี อย่างเดียวค่ะ ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ หรือว่า partner อะไรแบบนี้ค่ะ มันจะได้อยู่ค่ะทำงานค่ะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะที่เข้ามาติดตามนาดาค่ะ ขอบคุณค่ะ